คือเรื่องคุณจอห์นนี่เนี่ย นะครับนะเราก็อย่างที่ผมเรียนนะ ก็เป็นคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนผมนะแต่เขาดังกว่าผมนะผมคงสู้เขาไม่ได้หรอก นะครับข้อที่สองเขาก็ฝีปากดีตรงไปตรงมาโผงผางโผงผางโพพะโพพะข้อสามเป็นคนรวย ไม่ใช่คนจน พอเป็นคนรวยไม่ใช่คนจนแล้วโอกาสในการที่จะเป็นสมาชิกของนิคมสร้างตนเองนี่ก็ก็คงจะยาก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ คุณจอห์นนี่ก็ต้องไปปรึกษาทนายเกิดผลดูว่าในเมื่อเราเป็นคนร่ำรวยมีธุรกิจเยอะแยะเราก็บอกว่าธุรกิจเราแม่งสารพัดเลยเนี่ยแล้วเราจะมีคุณสมบัติเป็น เขาเรียกอะไรมีคุณสมบัติเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นเกษตรกรผู้ที่ต้อง ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐหรือไม่ก็ไปถามทนายเกิดผลดู นะครับแต่ผมที่ดูข่าวนะแกบอกแกเป็นคนรวยตังเติงเยอะธุรกิจมากมายค่ายเพลงอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าแกจะไปไปเป็นสมาชิกของการนิคมยังไงอันนี้ก็ฝากฝากฝากคุณจอห์นนี่ก็ไปศึกษาดูนะถ้าอยากจะอยู่ในที่ของการนิคมเราต้องเริ่มต้นจากเป็นสมาชิกอพี่เดก็ฝากไปด้วยนะก็ติดตามผลงานคุณจอห์นนี่มานะก็ต้องไปทำยังไงให้ได้เป็นสมาชิกก่อน นะถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกมันก็ไม่สามารถจะไปทำประโยชน์อะไรได้นะ นะครับอันนี้ก็เราก็เข้าใจผลงานที่ผ่านมาคุณจอห์นนี่ก็เยอะแต่มาถึงตอนนี้มามาบวกกับนายกแพทองธารเนี่ย นะอ่าเขาเรียกอะไรอ่าเขาเรียกอ่าแรงสะท้อนมันเลยหนัก คดีความต่างๆก็เลยตามมานะเพราะนั้นก็ฝากคุณจอห์นนี่นะเพราะว่าพี่เดก็ติดตามอยู่ นะไม่ใช่ว่าพอศึกมาแล้วเอ้ยไม่ใช่พอลาออกจากตำรวจมาจะน็อกเลยก็เนี่ยไปทำยังไงให้ได้เป็นสมาชิกก่อน ก็ฝากถึงจอห์นนี่นะครับด้วยความรักก็ติดตามน้องเจนนี่มาเออน้องอะไรอะไรวะเนี่ยจอห์นนี่เนี่ย ก็ไปดูทำยังไงให้ได้เป็นสมาชิกถ้าทำไม่ได้ก็ก็ก็ไม่มีสิทธิ์จะอยู่ในในอ่าในที่ของนิคมนะครับไม่ใช่นิคมอุตสาหกรรมนะ นิคมสร้างตนเองนะครับอันนี้คือข้อแรกที่อาจารย์เอก็อยากจะฝากไปถึงคุณจอห์นนี่ด้วยความรัก นะครับนิคมสร้างตนเองคือ นะครับนะนะฮะ อืมนะครับเนี่ยอยู่กับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ นะครับอืมนะฮะเพราะฉะนั้นนิคมเนี่ยเขามีเจตนาอ่าเจตนาของเขาก็คืออะไร นะครับนะเจตนาของนิคมคืออะไรครับเขาต้องการช่วยเหลือคนยากคนจนชาวบ้งชาวบ้าน นะครับนะเข้าใจไหมนะฮะต้องการที่จะช่วยเหลือชาวบ้งชาวบ้านที่เขายากไร้คราวนี้ก็จอนนี่เท่าที่ดูข่าวเนี่ยคุณร่ำรวยเหลือเกินเนี่ยคุณจะเป็นสมาชิกได้ไหมคุณก็ลองปรึกษาทนายดูว่าเอายังไงจะเป็นได้ไหมถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่มีสิทธิ์จะครอบครองใช้ประโยชน์ในหลักกฎหมายนะ นะครับข้อต่อไปก็ ไอ้รีส่งรีสอร์ทต่างๆที่เราปลูกไว้แล้วเนี่ย ผมว่าเนี่ยเราอย่าไปลอยเขาสั่งรื้อเลย ถ้าเรารู้แล้วเราไม่มีสิทธิ์นะเราก็ปรึกษาทนายดูซิว่าเออเราจะรื้อเองไหม หรือจะยกให้ทางราชการไปเลยพอรื้อมามันก็เป็นเศษดินเศษขยะเนี่ย นะครับผมผมว่านะ นะถ้าเกิดว่าเราจะรอเขาสั่งรื้อเนี่ยมันก็จะมีคดงคดีความตามมาหรือเปล่าลองปรึกษาทนายเพราะว่าฟังจากท่านอธิบดีพูดเนี่ยว่าถ้าบุคคลใดมาใช้ประโยชน์ในที่ดินเนี่ยที่เขตป่าไม้ที่ก็กันเป็นเขตป่าไม้เนี่ยของของอ่านิคมเนี่ย นะครับเขาก็ต้องรื้อขับไล่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะน้องจอนนี่ไม่รู้ดูพี่เดย์อยู่ป่ะถ้าเกิดเราดูแล้วท่าทางมันจะ ไปไม่ไหวสมมุตินะ สมมุตินะผมไม่รู้ว่าไหวหรือไม่ไหวเพราะว่าคุณจอนนี่เป็นคนเก่งแกบอกว่าแกมีความรู้กฎหมายเป็นอย่างดีคนอย่างกูไม่โง่นะจอนนี่ผมชอบคำนี้ชิบหายเลยคนอย่างกูไม่โง่ อ่ากูจอนนี่นะเห็นนะกูเป็นตำรวจมายี่สิบกว่าปีแล้วโอ้โหผมฟังแล้วเนี่ยผมว่าอธิบดีแกคงสั่งลูกน้องถอดเทปไปหมดแล้ว จอนนี่แกบอกว่าแกไม่ใช่คนโง่แกเป็นคนฉลาดเป็นตำรวจมายี่สิบกว่าปีกูจับคนร้ายมาเยอะแยะกูจับพวกค้ายาพวกอะไรต่างๆป่านนี้อธิบดีก็คงพิมพ์ไม่หมดแล้ว นี่ก็บทสัมภาษณ์ว่าจอนนี่ไม่ใช่คนโง่เป็นคนฉลาดก็รู้กฎหมายเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเห็นส่วนตัวของพี่เดนะฝากไปถึงจอนนี่ว่าถ้าสมมุติว่าเราดูละ หนึ่งสมาชิกก็ไม่ได้เป็นนคหนึ่งก็ไม่มีนะนคสามก็ไม่มีโฉนดก็ไม่มีเอ๊ะแล้วเราเข้ามาอยู่ในที่ของนิคมได้อย่างไรแล้วแม่งกลายเป็นเขาบอกความรองว่าเขากันมันเป็นที่ป่า แต่ถ้าเรารู้แล้วมันอาจจะเสียว นะเสียวดากเสียวตูดนะครับมันอาจจะเสียวดากเสียวตูดผมว่าจอนนี่เราลูกผู้ชายเราก็ลองไปปรึกษาทนาย เอาไงดีวะไม่ต้องให้รื้อไหมทำเรื่องยกไปเลยรีสอร์ทเราเนี่ยลงทุนไปยี่สิบล้านเนี่ยยกให้กับ ราชการไปเลยนะแล้วขอใบอนุโมทนาบัตรเหมือนเวลาเราถวายเงินหลวงพ่อดีหรือเปล่านะมันก็ดูดีไปเลยอะนะครับมันนะผมก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวนะ นะแล้วก็คดีความที่เขาไป แจ้งคงแจ้งความหรืออะไรต่างๆมันจะได้จบไปดีไหมเพราะเราก็ร่ำรวยนะตังเติงเยอะธุรกิจแม่งมีหลายอย่างที่ผมดูของคุณจอห์นนี่นะมีทั้งอะไรครับวงการเพลงเพลงก็ดังเป็นร้อยล้านวิวนะอ่าเพลงก็มีอาหารก็มีอะไรต่ออะไรธุรกิจมากมายอ่ะ ตัดทิ้งไปสักอย่างจะดีหรือเปล่านะอันนี้ก็ฝาก น้องจอนนี่ปรึกษากับทนายความนะผมเชื่อว่าคนอย่างจอนนี่ใครๆก็วิ่งเข้าหานั่นแหละเพราะอะไรแสงมันจ้า คือจอนนี่แกเป็นคนที่มี เอฟ ซี เยอะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกห้าล้านหกล้านหรืออะไรอ่ะแสงมันจ้าเวลาทำอะไรแสงจ้าทนายทนะเนี่ยวิ่งเข้าหาเลยอ่ะแสงมันจ้าเข้าไปเนี่ยแสงไหม้เลย ตากผ้ากันไม่แห้งเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราไปดูนะถ้าแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ ท่านอธิบดีที่ให้สัมภาษณ์ท่านบอกแล้วท่านท่านทำตามหน้าที่ครบแล้วเราไปแจ้งความว่าเขาเนี่ยผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบกลั่นแกล้งอะไรเนี่ยผมว่านะ เราไปปรึกษาทนายเรานะทนายเราเยอะแยะผมว่าน่าจะเยอะแยะวิ่งเข้าหานะเพราะแสงมันจ้าคนดังอ่ะ นะอ่านะคนแสงจ้าผมเจอมาเยอะแล้วพวกแสงจ้าเนี่ย ผมก็เคยเป็นคนแสงจ้าตากผ้าไม่แห้งมาก่อนเพราะนั้นเราก็ ไปพบท่านอธิบดี ผมว่านะจอนนี่ไปพบท่านอธิบดีนะไปขอโทษขอโพยท่านดีไหมนะผมก็ใจผิดไปผมไปหลงเชื่อทนายทนะ เอ่อทนายทนะแนะนำให้ผมไปเอ่อไปแจ้งความท่านว่าท่านผิดหนึ่งห้าเจ็ดเลือกปฏิบัติผมไปหลงเชื่อพวกทนายทนะ เออเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายอย่างพวกทนายทนะที่แนะนำให้สู้สู้เข้าไปนะนะจริงๆแล้วมันควรจะไปปรึกษาชูวิทย์นะสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณเพราะฉะนั้นจอนนี่ก็ลองไปปรึกษาพี่ชูวิทย์ดูสิ สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณไหม เออปรึกษาหลายๆคนบางคนเนี่ยบางทีเราแสงจ้าใครๆก็เอาเลยจอนนี่สู้ นะครับแจ้งความกลับมาเลยหมิ่นประมาทแจ้งความเท็จหนึ่งห้าเจ็ด นะพอแจ้งไปแล้วเนี่ย จอนนี่ก็ต้องไปถามตัวเองนะฮะ ปรึกษาทนายทนายอะไรต่างๆพวกที่วิ่งเข้าหาจอนนี่มากมายเพราะเราเป็นคนมีแสงเนี่ย เราลองไปถามที่ว่าเฮ้ยเรามีหลักฐานไหมไปกล่าวหาอธิบดีเนี่ยเขาแกล้งเราเนี่ยหลักฐานมีไหมเพราะอธิบดีให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสบอกให้สัมภาษณ์ในรายการ ใครว่าภาคภูมิไทยรัฐ นะโหนกระแสกันชัยช่องสามผมทำตามหน้าที่ครับ ผมดำเนินการทุกรายครับ ไม่เชื่อไปถามนายอะไรเชื่อนายวิทยาหรืออะไรต่างๆเขาบอกเขาทำตามหน้าที่แล้วคราวนี้พอจอห์นนี่เรารู้แล้วเนี่ยว่าอธิบดีทำตามหน้าที่แล้วแล้วเราไปแจ้งความเขาหนึ่งห้าเจ็ดนะ ฮะ เรามีพยานหลักฐานไหมว่าอธิบดีแกล้งเรา นะ ถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ย นะมันก็จะมีความเสี่ยง ว่ามันอาจจะเป็นการแจ้งแจ้งความที่ผิดไปจากความจริงอะไรหรือเปล่ามันจะมีมาตราหนึ่งสามเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามลองถามผู้รู้นะ นะถามทนายทนะที่วิ่งเข้าหาเราเนี่ย นะเฮ้ย พี่ครับผมจะรอดไหมเนี่ยอธิบดีเขาบอกเขาไม่ได้กลั่นแกล้งผมนะเขาพูดในรายการโหนกระแสแล้วผมก็รู้แล้วว่าอธิบดีท่านกำลังหาทางออกให้ผมทางออกก็คือหนึ่งให้รื้อ นะครับหรือว่ากรณีเป็นป่าเสื่อมโทรมเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเข้าคณะกรรมการซึ่งไม่รู้จะเป็นยังไงท่านก็บอกแล้วเนี่ยเพราะนั้นเรารู้แล้วว่าอธิบดีไม่ได้กลั่นแกล้งเราเนี่ยเราควรทำไงดี นะไปปรึกษาชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ไปปรึกษา นักกฎหมายทนายทนะที่วิ่งเข้าหาเราเนี่ยเอาไงดี ไปถอนคำร้องทุกข์ดีไหมถ้าสมมุติเราไม่มีหลักฐานว่าเขากลั่นแกล้งเรานะแล้วเราไปกล่าวหาเขาอะ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่พี่เดหรืออาจารย์เดในฐานะ เอฟ ซี คนหนึ่งของคุณจอห์นนี่นะจุกรู จุกรูนะครับนะครับจุกรูนะครับไปฝากนะนะไปขอโทษท่านดีไหม นะเราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดมั่นใจอธิบดีกลั่นแกล้งผมจอนนี่ลุยไปเลยครับตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งอ่านะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้แล้วเห็นมีข่าวบอก อ่านักการเมืองกลั่นแกล้งผมเดี๋ยวผมจะลงสมัครสสอ่าอย่าอย่าไปยุ่งกับการเมืองเลย เชื่อพี่เดละไปยุ่งกับการเมืองอ่ะเจ็บตัวทุกรายอ่ะ นะตอนนี้เป็นจอนนี่มือปราบอะไรอ่ะตะลุยกรุงอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรวะอ่าผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ อ่านะครับ นะตอนนี้ตอนนี้เป็นมือปราบนะออกมาจากตำรวจนี่สดๆเลยคนกำลังชอบถ้าไปเล่นการเมืองเนี่ยมันจะมีอะไรคนรัก และก็คนเกลียด นะครับมีทั้งคนรักและคนเกลียดเพราะนั้น นะถ้าถ้าจะตัดสินใจเล่นการเมืองคิดดีๆนะ อย่าไปตัดสินใจตอนที่เรากำลังโกรธอธิบดีนะ นะครับระวังนะครับการเมืองไม่ใช่ง่ายมันมันไม่ใช่เรื่องชั้นเดียวไม่เรื่องสลับซับซ้อนเพราะแล้วเวลาเข้าไปแล้วมันจะมีคนรักแล้วก็มีคนเกลียด อ่ะคุณจะไปลงสมมุติก็ไปลงภูมิใจไทย อ่ะคนที่ชอบเพื่อไทยก็ไม่ชอบจะไปลงพรรคส้มอ่าคนเพื่อไทยก็ไม่ชอบเพราะนั้น